สวัสดีครับเช้าวันนี้วันที่ 19 ของการเดินทางนะครับวันนี้เราก็จะไปกับ กลุ่มนายช่างนะครับเราจะไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ลาน้อยนะครับจะมีงานคอนเสิร์ตนะครับ กลุ่มมอไซค์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เนี่ย เราจะไปตรงไหนบ้างแล้วก็ตอนเย็นเนี่ย ที่งานเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเดี๋ยวขอเตรียมตัวในการเดินทางก่อนนะครับแล้วไปพบกันครับ นี่ครับ
จะทำ
ไหวไหมไหวไหมต้องถามก่อน
ต้องไหวพี่ต้องไหวดูหน้าดูหน้าพี่ดูหน้า
ต้องไหวใช่ไหม ดูหน้า นอนเร็วครับเมื่อคืนนอนแค่ตี 5 เอง
เช้าเช้าเช้า
เช้าแล้ว เดี๋ยวรู้ว่าไหวไหม
กอด
เอาโดนผมอีกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เริ่มรวมจะครบแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู
ผมเดินทางผ่านทุกเส้นทางที่ท้าทายไม่มีทองคำหรือความฝันที่เคยขาดหายเก็บเรื่องราวที่ผ่านมาฝังไว้ในใจไม่มีใครเข้าใจว่าผมเลือกเส้นทางนี้ไปแค่เพียงการเดินทางที่ยังไม่รู้ถูก ทุกอย่างทางคือการค้นหาตัวเองคุณเราจะมีเงินทองแต่ก็ไม่เคยเข้าใจ ว่าผมทำไมถึงรู้สึกว่าอิสระคือชีวิตคุณรวยไม่ต้องผมว่างในใจไม่มีอะไรจะต้องเก็บไม่ต้องการความมั่งคั่งในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้า
ตอนนี้ก็ถึงแม่เสลียงแล้วนะครับก็ประมาณบ่ายโมง กว่านะครับจะบ่ายสองแล้วนะฮะก็มาถึงแม่เสลียงเนาะเราเดินทางออกมาสายนิดนึงก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านฉินตุกไส้อั่วแม่หลวงนะครับที่อำเภอแม่เสลียงครับผม เดี๋ยวไปดูดีกว่าข้างในมีอะไรน่าทานบ้างเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดไปลองกัน ครับก็มาถึงที่จัดงานแล้วนะครับ อะไรนะ ชื่ออินไตอะอินไต อินไต ดู ฮินไตเหรอ เอ็นเหรอ เฮนไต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 นะครับ นะครับ ก็ทยอยทยอยกันมานะครับ ตอนนี้ เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยว ไปดูกันว่างานคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ทักทายหน่อยครับพี่ เป็นไงครับเหนื่อยไหม สบายสบาย ชิวๆ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เจอกันครับ
สบายๆก่อนแล้วกันนะครับในช่วงแรกของนี้นะครับ เดี๋ยวพบกับศิลปิน ศิลปิน ศิลปิน ศิลปินมากมายเลยนะครับผม
เมื่อวันเวลาที่พ้นไป ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าอดทนเวลาที่ฝนพรำ
สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีแบบ อันนี้ก็มางานแคมปิ้งนะครับ ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม
สวัสดีครับวาทินนะครับ เดินทางมาจาก ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปนะครับผมจะชวนท่าน
คุณรวยไม่ต้องผมว่างในใจไม่มีอะไรจะต้องเก็บไม่ต้องการความมั่งคั่งในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้าฟ้า คุณรวยไม่ต้องผมว่างชีวิตเธอไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัด แค่เป็นตัวเองในโลกใบนี้ ท้องฟ้าไม่มีวันขีดเส้นให้หยุดพักถนนที่เดินไปไม่มีวันเรียงง่ายแต่ผมไม่กลัวฝนเมื่อแดดร้อนแรงเพราะทุกก้าวที่ไปคือเสรีภาพของใจเสียงผมโลกมันร้องเรียกยุให้ผมไปทิ้งทุกสิ่งที่มีเพื่อความเป็นอิสระคุณอาจจะมีทุกอย่างที่คนอื่นต้องการแต่คุณไม่รู้ว่าอิสรภาพนั้นมันคืออะไร คุณรวยไม่เท่าผมว่างในใจไม่มีอะไรจะต้องเก็บไม่ต้องการความมั่งคั่งในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้าฟ้า คุณรวยไม่เท่าผมว่างชีวิตที่ไม่มีอะไรจะยึดติดไม่มีกรอบหรือข้อจำกัด แค่เป็นตัวเองในโลกใบนี้ ชีวิตไม่ต้องการคำว่าอ๋อ ไม่ต้องการหยุดแค่ที่ที่เราเคยอยู่จะก้าวที่เดินไปคือการค้นพบไปไม่มีอะไรจะหยุดเราได้ คุณรวยไม่เท่าผมว่างในใจไม่มีอะไรจะต้องเก็บ ไม่ต้องการความมั่นคงในมือแค่เดินตามฝันไปจนสุดขอบฟ้าฟ้า